ตำนานการสร้างพระธาตุพนม และอภินิหารปฏิหาริย์พระธาตุพนม ณ พระธาตุพนมพอตกเวลากลางคืน ประมาณ 4-5 ทุ่ม จะปรากฏมีแสงเขียววงกลมเท่าลูกมะพร้าว และมีรัศมีสว่างเป็นทางพุ่งออกจากยอดพระเจดีย์พระธาตุพนม แล้วก็ลอยห่างออกไปจนสุดสายตา และเมื่อถึงเวลาก่อนจะแจ้งประมาณตี 3ถึงตี 4แสงนั้นจะลอยกลับเข้ามาจนถึงองค์พระเจดีย์แล้วก็หายวับเข้าองค์พระเจดีย์ไป ทั้งสามองค์ ทั้งศิษย์และอาจารย์หลวงปู่เสาได้เห็นเป็นประจักษ์เช่นนั้นทุกๆวัน ที่พระเจดีย์นี้ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกันวันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว ตำนานการสร้างพระธาตุพนม และอภินิหารปฏิหาริย์พระธาตุพนม โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามทางช่องไว้นะครับ เรามีเรื่องราวให้ได้ฟังกันแบบจุใจ โปรดรับชมได้เลยครับ ในบันทึกของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่ได้ฟังจากปากของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เมื่อปีพุทธศักราช 2486 บันทึกไว้ดังนี้ ท่านเล่าไปเคี้ยวหมากไปอย่างอารมณ์ดีว่า พระธาตุพนมในอดีตเคยเป็นสถานที่ที่ถูกปล่อยให้รกร้างจนเต็มไปด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ปกคลุม ผู้คนในพื้นที่ไม่รับรู้ถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ และไม่มีใครเคยสนใจดูแล จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2443 คณะของหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโล หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระปัญญาพิสารเถระ หลวงปู่หนูทิปโกและศิษย์ได้มาพำนักจำพรรษาณบริเวณพระธาตุพนม ทั้งศิษย์และอาจารย์ก็พากันพักอยู่ที่นั่น เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ขณะที่ท่านอยู่กันนั้น ณ พระธาตุพนมพอตกเวลากลางคืนประมาณ 4-5 ทุ่มจะปรากฏมีแสงเขียววงกลมเท่าลูกมะพร้าว และมีรัศมีสว่างเป็นทางพุ่งออกจากยอดพระเจดีย์ แล้วก็ลอยห่างออกไปจนสุดสายตาและเมื่อถึงเวลาก่อนจะแจ้งประมาณตี 3ตี 4แสงนั้นจะลอยกลับเข้ามาจนถึงองค์พระเจดีย์แล้ว ก็หายวับเข้าองค์พระเจดีย์ไป ทั้งสามองค์ศิษย์อาจารย์ได้เห็นเป็นประจักษ์เช่นนั้นทุกๆวัน ท่านอาจารย์เสากันตศิลเถระจึงพูดขึ้นมาว่า ที่พระเจดีย์นี้ต้องมีพระบรมสารีริกธาตุอย่างแน่นอน ในบันทึกของหลวงพ่อโชติอาภัคโคเล่าถึงเหตุการณ์เดียวกันว่า นับแต่วันแรกของการอธิษฐานเข้าพรรษา พระอาจารย์เสาได้เห็นแสงฉับพลัน รังสีพวยพุ่งพุ่งออกมาจากองค์พระธาตุในระยะค่ำ ครั้นพอจนสว่างก็ปรากฏแสงสีต่างๆลอยพวยพุ่งพุ่งเข้าสู่องค์พระธาตุเหมือนเดิม ปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดนั้น ปรากฏขึ้นโดยตลอดจนออกพรรษา ท่านพระอาจารย์เสา ท่านเชื่อแน่ว่าพระธาตุนี้บรรจุพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านอาจารย์พิสิทธิ์สายสมบัติได้ไปสอบหาข้อมูลในภายหลังและได้บันทึกไว้ดังนี้ เรื่องแสงประหลาดลอยออกจากพระธาตุมีผู้รู้เห็นกันมากมาย เรื่องนี้มีการเล่าขานสู่กันฟังในหมู่ลูกหลานชาวเมืองนครพนมว่า ตกมื้อสันวันดี ยามค่ำคืนก็สิมีแสงคือ ลูกไฟลอยจากพระธาตุให้ไทยบ้านไทยเมืองพนมได้เห็นกันทั่ว ข้าพเจ้าได้สอบถามจากคุณเฉลิมตั้งไพบูลย์เจ้าของร้านเจี๊ยบเซ้งจำหน่ายยารักษาโรค ผู้ตั้งรกรากอยู่ที่ถนนกุศลรัชดากร อันเป็นถนนจากท่าน้ำตรงไปยังวัดพระธาตุพนม ท่านเล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนั้นเมื่อ 40 ปีย้อนหลังไป ท่านยังได้เห็นแสงจากองค์พระธาตุอยู่บ่อยๆ คือตอนกลางคืนราว 3-4 ทุ่ม จะมีแสงสว่างคล้ายหลอดไฟ 60 แรงเทียนเป็นทรงกลมเท่าผลส้ม ลอยออกจากองค์พระธาตุในระดับสูงเท่ายอดมะพร้าว ประมาณ 40-50 เมตร ลอยขนานกับพื้นในระดับความเร็วกว่าคนวิ่ง พุ่งไปทางทิศตะวันออกผ่านหลังคาบ้านของท่าน และลอยข้ามแม่น้ำโขงไปจนสุดสายตา พอตกดึกจนสว่างก็จะลอยกลับมาในแนวเดิม แล้วหายเข้าสู่องค์พระธาตุเหมือนเดิม ผู้คนแถวนี้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ปัจจุบันนี้ไม่มีปรากฏให้เห็นอีกแล้ว หลวงปู่มั่นภูริทัตโตได้พูดถึงการบำเพ็ญสมณธรรมที่พระธาตุพนมในครั้งนั้นว่า การพักอยู่ในบริเวณของพระธาตุพนมนี้ทำให้จิตใจเบิกบานมาก และทำให้เกิดอนุสรณ์รำลึกถึงพระพุทธเจ้าได้อย่างดี จากบันทึกของหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่มั่นเกี่ยวกับการเริ่มต้นบูรณะพระธาตุพนมมีอยู่ว่า ดังนั้นท่านหลวงปู่ใหญ่เสาจึงได้ชักชวนญาติโยมทั้งหลายในละแวกนั้น ซึ่งก็มีอยู่ไม่กี่หลังคาเรือนและส่วนมากก็เป็นชาวนา ได้มาช่วยกันถากถางทำความสะอาดบริเวณองค์พระเจดีย์นั้น ได้พาญาติโยมทำอยู่เช่นนั้น3 เดือนเศษ จึงค่อยสะอาดเป็นที่เจริญหูเจริญตามมาตราบเท่าทุกวันนี้ เมื่อญาติโยมทำความสะอาดเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ก็พาญาติโยมในละแวกนั้นทำมาฆบูชา ซึ่งขณะนั้นผู้คนแถวนั้นยังไม่รู้ถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาแต่อย่างใด ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเกิดความศรัทธาเลื่อมใสอย่างจริงจัง จึงได้ชักชวนกันมารักษาอุโบสถ ฝึกหัดกรรมฐาน ทำสมาธิกับท่านอาจารย์จนได้ประสบผลตามสมควร บันทึกของหลวงพ่อวิริยังยังมีต่อไปว่า จากนั้นท่านทั้งสามก็ได้ออกเดินทางจาริกต่อไป และแสวงหาความสงบตามป่าดงพงไพรไปเรื่อยๆ โดยมุ่งหวังเพื่อบรรลุธรรม แต่ก็ยังไม่สมความตั้งใจไว้ต่อมาพระอาจารย์เสาก็พากลับจังหวัดอุบลราชธานีอันเป็นถิ่นเดิมของท่าน ในบันทึกของหลวงพ่อโชติอาภาโค ท่านพระอาจารย์เสาจึงได้ป่าประกาศ ให้ญาติโยมจังหวัดนครพนมได้ทราบว่า พระธาตุพนมนี้เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นพระธาตุที่บรรจุอธิธาตุของพระพุทธเจ้า ขอให้ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลาย ช่วยกันถากถางทำความสะอาด บริเวณพระธาตุ แล้วทำบุญอุทิศถวายกุศลแด่พระพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเรา เมื่อชาวบ้านชาวเมืองได้รู้เช่นนั้นแล้ว ก็พากันบังเกิดปีติยินดีเป็นอย่างยิ่งเกิดโกลาหลกันเป็นการใหญ่ ครั้นถึงวันเพ็ญเดือนสามท่านพระอาจารย์ก็พาญาติโยมทั้งหลายทำบุญ อันมีพระอาจารย์มั่นและท่านเจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระรวมอยู่ด้วย จนเป็นประเพณีสืบต่อกันมามิได้ขาดจนกระทั่งบัดนี้ หลวงพ่อโชติอาภาโคได้เปรียบเทียบเชิบเชิงอุปมาอุปไมยในการค้นพบพระธาตุพนมของหลวงปู่เสา และคณะศิษย์ไว้ดังนี้ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสามหลังจากที่ชาวเมืองนครพนมจมอยู่ในความมืดบอดเป็นเวลานาน ปล่อยให้พระธาตุเป็นป่ารกทึบ และแล้วพระอาจารย์เสา ท่านพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณปัญญาพิสารเถระ ได้นำเอาแสงสว่างดวงประทีปธรรมของพระพุทธองค์ส่องทางให้ได้เห็นหนทางแห่งการปฏิบัติธรรมเป็นเครื่องดำเนินต่อไป หลวงปู่ใหญ่เสาได้เล่าให้หลวงปู่บัวภูปัญญาภาโสพระอุปถักฟังว่า ทีแรกชาวเมืองได้ขอให้หลวงปู่ใหญ่เป็นผู้บูรณะแต่ท่านบอกว่าเราไม่ใช่เจ้าของเดี๋ยวเจ้าของผู้ซ่อมแซมจะมาทำเอง และเจ้าของที่หลวงปู่ใหญ่พูดไว้ก็คือพระครูวิโรจน์รัตโนบลหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าท่านพระครูโรจน์นั่นเอง หากจะกล่าวถึงอาจารย์ไพศาลท่านมีนิมิตเกี่ยวกับตำนานการสร้างพระธาตุพนมไว้ดังนี้ พญาคำแดงเป็นเจ้าเมืองเมืองหนึ่งซึ่งทางโลกมนุษย์รู้จักกันว่าเป็นผู้ก่อสร้างพระธาตุพนมในยุคแรก ท่านเล่าความเป็นมาของพระธาตุพนมว่าเป็นมาอย่างไรผ่านทางนิมิตของอาจารย์ไพศาล พระธาตุพนมที่ปรากฏอยู่ในโลกมนุษย์ในปัจจุบันมีความเป็นมาอย่างไรคือเมื่อตอนพระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ท่านได้ปลงสังขารตอนปัจฉิมวัยเมื่อท่านดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วสรีระของท่านจึงเป็นประโยชน์ ขอให้สรีระส่วนนั้นจงไปประดิษฐานต่อมวลมนุษย์โลกยังสถานที่อันสมควรเพื่อให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้าได้ดับขันธ์ปรินิพพานพระธาตุต่างๆก็ได้แบ่งออกเป็นส่วนต่างๆของโลก มนุษย์ได้รู้ได้ทราบกันมีอยู่ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่พระมหากัสสปะได้ไว้ซึ่งเป็นส่วนอุรังคธาตุ พระมหากัสสปะไม่รู้จะเอาไว้ที่ไหนจึงได้เสี่ยงอธิษฐานไว้ว่าขออัญเชิญพระบรมธาตุนี้จงไปประดิษฐานในที่อันควรเพื่อให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา พระบรมธาตุนั้นจึงได้เสด็จมาอยู่ณสถานที่นี้ในปัจจุบันโดยพุทธานุภาพ พร้อมด้วยพระธาตุอรหันต์อีกส่วนหนึ่งสถานที่บริเวณนั้นในสมัยนั้นมีชื่อเรียกว่าภูกำพร้า ตอนพระบรมธาตุเสด็จมาสถิตอยู่ที่ภูกำพร้านั้นตรงกับเดือน 12 ขึ้น 15 ค่ำปีพุทธศักราช 530 เมื่อตอนพระบรมธาตุเสด็จมาก็ได้แสดงพุทธานุภาพเป็นฉับพลันรังสีสว่างไสวให้เป็นที่อัศจรรย์ใจ และสร้างความศรัทธาปีติยินดีต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย โดยเฉพาะตัวฉันเองคือพญาคำแดงและพญาจุมณีพรหมทัตพญาสุวรรณพิงคราระเป็นต้น พญาทั้งหลายเหล่านี้ได้บอกเล่าต่อเพื่อนฝูงซึ่งเป็นเจ้าเมืองด้วยกันในสมัยนั้นซึ่งมีชื่อว่าดังนี้ 1. พญาคำแดง 2. พญาอินทปัต 3. พญานันทเสน 4. พญาจุมณีพรหมทัต 5. พญาสุวรรณพิงคาระ เพื่อนฝูงทั้ง5คนนี้ก็ได้ไปบอกให้ศรัทธาชาวบ้านชาวเมืองของตน มาช่วยกันปรับสถานที่ณภูกำพร้าแห่งนี้ ถากถางบริเวณนั้นเพราะเป็นป่าทึบเพื่อที่จะสร้างพระธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของอรหันต์ต่างๆในคราวนั้นชาวบ้านชาวเมืองแต่ละเมืองเมื่อได้รู้ข่าวจากเจ้าเมืองตัวเองว่าพระบรมธาตุเสด็จมาที่ภูกำพร้า ต่างก็มีความปิติยินดีสมนัตจึงได้แตกตื่นกันมาร่วมถากถางพื้นที่ในบริเวณนั้น สร้างให้เป็นพุทธสถานในการกราบไหว้บูชาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย คนกลุ่มนี้ที่สำคัญมีทั้งหมด 156 คน ซึ่งทุกคนมาด้วยความศรัทธาเป็นหลัก คนกลุ่มทั้งหมดนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเคร่งครัด โดยยึดเอาพระธาตุ ส่วนอุรังคธาตุเป็นสรณะ มีศรัทธาเปี่ยมล้นในพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีการรังเกียจเดียดฉัน แต่ในคราวนั้นก็มิวายมีอุปสรรคจนได้คือมีคนจำนวน2 คน ชอบกินเหล้าหลังเวลาเลิกงานจนขาดสติ เมื่อขาดสติจึงได้ทำบาปไว้ เช่นได้แอบไปล่าสัตว์ และเบียดเบียนสัตว์ซึ่งกระทำจนเป็นนิสัยอยู่ในสันดาน คนสองคนนั้นมีชื่อว่านายฮาดและนายใส แม้ว่ามีผู้รู้คอยตักเตือนสั่งสอน ก็ไม่ฟังแถมยังด่าอีกด้วยเวลาเมาเหล้า แต่งานในการก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 8 เดือน 9 วัน เมื่อก่อสร้างองค์พระธาตุเจดีย์เสร็จแล้ว จึงได้จัดให้มีการอบรมสมโภชกันเป็นเวลา 15 วัน มีการถือศีลเจริญภาวนาตลอดเวลา 15 วัน เมื่อเสร็จแล้วจึงถวายองค์พระธาตุเจดีย์ ตลอดจนวัดวาอารามและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา จึงได้นิมนต์พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจำนวน 9 รูป ซึ่งส่วนมากเป็นพระที่เดินธุดงค์มา เมื่อทุกคนได้ถวายวัดวาอารามต่างๆ คนทั้งหมดทุกกลุ่มก็ได้รวมตัวกันเพื่ออธิษฐานจิตร่วมกัน โดยกล่าวคำอธิษฐานว่า ขออำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ก่อสร้างพระธาตุเจดีย์ตลอดทั้งเสนาสนะต่างๆ เพื่อเป็นพุทธบูชาในครั้งนี้ หากมีบุญจริงก็ขอให้บุญกุศลอันนั้น จงส่งผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เกิดมาพบกันอีก และพบพระพุทธศาสนาได้มาทำบุญในพระพุทธศาสนาจนถึงพระนิพพานด้วย พระสงฆ์ทั้ง9รูปเมื่อรับรู้รับทราบแล้ว ก็ได้ให้พรและอนุโมทนาให้สำเร็จ ตามความมุ่งหมายปรารถนาของแต่ละคน ด้วยเหตุนี้หมู่คนทั้งหลายทั้งมวลจึงได้มาเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์นี้อีก เพราะยังไม่หมดเชื้อเกิดจึงต้องเป็นไปตามวัฏสงสารที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนไว้ จากนั้นพญาคำแดงก็พูดเสียงดังขึ้นมาอีกเล็กน้อย พร้อมกับอมยิ้มที่มุมปากว่า หมู่คนต่างๆที่ได้สร้างองค์พระธาตุเจดีย์ก็ได้มาเกิดตามแรงอธิษฐานแล้ว และส่วนใหญ่ก็ได้สมปรารถนาตามคำอธิษฐานของตน เจ้าเมืองทั้ง5คนที่เป็นกำลังก่อสร้างในคราวนั้นมาเกิดมีชื่อว่า 1. พญาคำแดงผู้เล่าคือตัวข้าเองพูดแล้วก็อมยิ้มเล็กน้อย 2. พญาอินทปัตเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่าเจ้าราชครูหลวงยากูโพลสเมกอยู่เมืองเวียงจันทร์ 3. พญานันทเสนเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่าท่านสาธุเจ้าวิโรจน์รัตโนบลอยู่วัดทุ่งศรีเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี 4. พญาจุมณีพรหมทัตเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่าท่านสาธุเจ้านวลเข็มจรี ส่วนพระสุปฏิปันทั้ง9รูปที่ชาวบ้านนิมนต์มาในสมัยนั้น ก็ได้มาเกิดยังโลกมนุษย์แล้ว มีชื่อว่าดังนี้ 1. สาธุเจ้ากล่ำยาโนทโยเกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 2. สาธุเจ้าเพิ่งพันธุโล เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่จันทร์สิริจันโท 3. สาธุเจ้าลุยจุพิโต เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่เสากันตสีโล 4. สาธุเจ้าหลุบคุณาวุฒิโทเกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่ดูลอตุโล 5. สาธุเจ้าทองยโสธโร เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่ขาวอนันโย 6. สาธุเจ้าบากบันทิโต เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่สามกินจโน 7. สาธุเจ้าฟูมุนินโท เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่หลุยปภาโส 8. สาธุเจ้าเอ็ดจันทิโย เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่ชอบฐานสโม 9. สาธุเจ้าเรืองสุจิตโต เกิดมาชาตินี้คือหลวงปู่อ้วนติโส พระสุปฏิปันทั้ง9รูปนี้ ตัวข้าไม่ขอบอกชื่อวัดเพราะทางโลกมนุษย์รู้จักดี และสำหรับคนที่ไม่ได้บอกที่อยู่ไว้ก็ไม่จำเป็นต้องบอก เพราะว่าต่อไปภายหน้าไพศาลจะรู้จักเขาเอง หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยออกไปไม่นาน จากนั้นพญาคำแดงจึงได้บอกว่า ถ้าพบคนที่มีรายชื่อเหล่านี้แล้ว ก็ขอให้ไพศาลบอกให้เขาหมั่นทำบุญทาน รักษาศีลเจริญภาวนาโดยสม่ำเสมอ อย่ากระทำอนันตริยกรรม รักษาศีลห้าโดยเคร่งครัด หรือให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วบุญกุศลต่างๆ ก็จะส่งผลให้เกิดมาในชาติหน้าบรรลุสิ่งที่ปรารถนาไว้ ส่วนบุคคลที่ได้ทำบาปในตอนที่สร้างองค์พระธาตุคือนายฮาดกับนายใสในอดีตชาติเสียก่อน ซึ่งเกิดมาชาตินี้มีชื่อว่านายอเนก และนายกนกศักดิ์ตามลำดับเมื่อพบบุคคลทั้งสองแล้ว จึงจะเปิดเผยเรื่องนี้ได้ และขอให้นำเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็อย่าบอกให้ทราบ เพราะเขาจะสร้างกรรมทั้งสามขึ้น ซึ่งเป็นการสร้างภพสร้างชาติไม่มีที่สิ้นสุด ชาวบ้านที่สำคัญทั้งหมดมาร่วมสร้างพระธาตุพนมมี 156 คน เกิดมาชาตินี้เป็นนักปกครองถึง 60 คน นอกนั้นเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาส่วนใหญ่ บางรูปเป็นอริยสงฆ์และเป็นพระที่มีชื่อเสียงหลายรูป น่าสังเกตว่าผลบุญที่ได้ร่วมสร้างพระธาตุพนมจะหนุนส่งให้ได้มาเกิดในชาตินี้ต้องมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต เป็นเรื่องที่ควรคำนึงถึงในเรื่องกฎแห่งกรรม เรื่องราวนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจถึงคุณค่าของศรัทธาที่นำพาความสงบสุขสู่สังคม และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังคลิปจากทางช่องเรื่องเล่าพิศวง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรมให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหาในคลิปอย่าลืม ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทางไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยกันครับสาธุ